สุดยอดทางพราวบ้านเราว่าสุดยอดมันสุดยอดมันร้อยไม่ปันใครนุกกับนุกกันนี่ชาตินักหัวใคร พอตัดยางจนคายให้ลูกเรียน ยังเพื่อนฝูงเด็กตายโมเราเพ ใส่เสื้อยืดเก่งเล
ได้ไป
นางเลสาวแปดปีไม่จบ ลงไม่ลาวเรียนจนเป็นพอเท้าว่าสุดยอด
ไปย่อ สิบรอบ แต่โลใหญ่อะไรเนี่ย ไม่ใช่เหมือนกล้องปานุ ผมไม่ได้การกองเลยแต่ ได้หลายรู้